มื้อนี้ถ่ายทำเบิ่งน้องน้ำว้ากับเบิ่งน้องแก้วตา นอนอยู่คนละข้าง พ่อนอนกลาง บ่มีไผยอมไผ <laughs> น้ำว้านอนลงใส่แขนพ่อหรือ
ฮัลโหล
นอนลงใส่แขนพ่อหรือ งอนตุ๊บป่อง
มา มาลูก มาจะ มา มาเร็ว
นอนเร็วลูกเร็ว
โอ้ย อันแก้วตานอนก่อนเด้อ มาล่ะ แก้วตานอนก่อนนะ เบม
นอนเบม นั่น แก้วตานอนแล้ว เบม นอนนำลูก เล่นนำลูกลูก ชบาแก้วก็ย่างมาเล่นนำ มาเบิ่งความเป็นอยู่ยามมื้อคืนจ้า อันนี้แม่งามตา กับลูกแก้วเก้า เพิ่นนอนเฮียงกัน มาทางนี้ก็เป็นนั่นน้องแก้วตา ลูกสาวหล่า นี่น้องชบาแก้วมา ไปอัน อยู่ต้องเดือนหนึ่งกับ 20 มื้อ หักตะมา คิดฮอดหมู่หลาย มันมา เขาติดป้าเขา ป้ากล้วยหอม กลับมาก็มานอนนำป้ากล้วยหอมคือเก่า ปล่อยแม่หมอนทองนอนอยู่ผู้เดียวคือเก่า นี่เป็นแม่กล้วยหอม พาชมฟาร์มจ้ะ ยามมื้อคืน อันนี้น้องก้านกล้วย ก้านกล้วย อนาคตพ่อพันธุ์เรา สูงยาวเขาดีหล่อครับ ก้านกล้วยได้ 10 เดือนแล้วจ้ะ เป็นควายหล่อ ขาวผิวสวย ก้านกล้วยเป็นน้องนับตัง นับตังก็จะนอนต่อถ่ายกันมานี่ นี่แม่พูนทรัพย์ โอ้ มืด แม่พูนทรัพย์เป็นแม่ของนับตัง แล้วก็ก้านกล้วย มาทางนี้มืด บ่เห็นหุง แม่หมอนทอง แม่หมอนทอง ลูกสาวไปนอนนำป้า ลูกสาวจะติดป้า ชบาแก้วจะติดป้ากล้วยหอม ก็เลยไปนอนนำป้าเขา ไปเดือนหนึ่ง 1 เดือนกับ 20 วันก็บ่ลืม ควายนี่บ่ลืม จำได้คือเก่าจ้า จำได้คือเก่าว่าฮัก ฮักป้ากล้วยหอมเขาก็มาเฟียมานอนนำคือเก่า กลับมาเป็นสาวเจินเทินเลย นี่คือดงทองฟาร์มจ้า ถ่ายทำให้เบิ่งตอนกลางคืน พ่อเขาหยอกน้ำว้า นี่น้องงามตาน้อย ปูสาดให้ก็มานอนก่อนจัน นอนนอน
ตุ๊บป่องเถอะ ก็มางอนตุ๊บป่องเถอะ
พ่อเขาหยอก หยอกน้ำว้า
โอ้ย งอนตุ๊บป่อง
นอนไปทางนั้นก็แม่นแม่งามใจ เป็นแม่ของน้ำว้า นี่ก็น้ำว้า
แต่แม่นอน
ยามมื้อแลงมาเฮาก็จะ <laughs> ยามแลงมาเฮาก็จะเล่นนำลูกๆ จั่งซี้ล่ะจ้า อยู่ใกล้ชิดอยู่นำกัน เพราะว่าเฮากะที่นอนก็อยู่กับในคอกควายเลย เฮาเลี้ยงแบบเอาใจใส่ เลี้ยงแบบดูแลฮอดยามเว็นยามคืนจ้า น้ำว้ากะอยากมักนอนนำคน คันอันนอนนำให้พ่อกอดเนี่ยดีหลาย หลับหมุยหมุย ดีหลาย นอนนำพ่อ ให้พ่อกอด ลางเทื่อกันอยากกอดพ่อก็ขาดิ้นนาวๆ ถ้าเพิ่นสิกอดพ่อนี่เพิ่นสิเอาขาเดดิ้นนาวๆ ให้เฮานอนให้กอด มื้อนี้นี่นอนให้พ่อกอดได้หลับปิ้วเลย หันมาทางนี้เป็นแม่งามใจ แม่งามใจนี่เป็นแม่ของน้ำว้า ทั้งเบิดมีสมาชิกของเราดงทองฟาร์ม ออกมาใหม่อีกหนึ่งตัวก็กลายเป็น 11 ตัวจ้า จาก 10 เป็น 11 น้องลามูก็คือ น้องแก้วตาเพิ่งเกิดได้ 4 มื้อไป มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
โอ้ ได้หลายมื้อแล้ว 4-5 มื้อ 6 มื้อแล้ว
เดี๋ยว น้องแก้วตาเกิดวันที่ 28 จ้า มื้อนี้วันที่ 4 ได้พออาทิตย์แล้วจ้ะน่ะ
7 มื้อแล้ว
ได้อาทิตย์หนึ่งจ้า น้องแก้วตาได้อาทิตย์หนึ่ง มื้อนี้พาไปกินหญ้าไก่ย่างเมีย ลุกแล้ว ป้องแป้งป้องแป้งแล้ว อยากกินนมได้บุป่ะ อยากกินนม ยืดขึ้นยืดขึ้นป่ะ
เอาอันนั้นก็ลุกขึ้นเลย
ลูกให้ลูกกินนมแล้ว คือว่าเขาสื่อสารกัน ลูกลุกไปกินนมแม่ก็ลุก
อันนี้กินแล้ว อันนี้
บัดนี้สิย่างไปกินนม คันลุกนี่คือย่างใส่นมแล้ว ป้องแป้งป้องแป้งไปแล้ว
อันนี้ลุก อันนี้กินแล้วบ่ต้องลุก แม่
<laughs>
มันยัง
หมุนพ่อยุดยุดสันเด็กกินอิ่มแล้วเด้นั่น กินนมอิ่มแล้วน้ำว้า
มดกัดอีก
กินนมอิ่มแล้ว หมุนพ่อยุดยุดหลับตาปิ้วปิ้วปิ้วพุ่น ปากบานๆ เพิ่นน่ะมีนมติดอยู่พุ่น กินนมอิ่มแล้ว แต่นอนนำพ่อนั่นล่ะ เบิ่งเพิ่นอ้วนอยู่เด้ ขี้โพไข่อังป่องเด้น้ำว้า ตอนน้อยๆ เกิดมานั่นดำคือหรือบ่มีการมีหยังผู้ฮ้ายหลาย บัดเดี๋ยวนี้ใหญ่ขึ้นอ้วนตูอ้วนตุ้ย มีการคอผูกโบ มีการมีแต้มขาการงาม
ไป
ถอยล่ะ น้องน้อย เอาย่างจ้องแจ้ง เอานอนพี้ติบัดนี้ เอ้า ย้ายหม่องนอนแล้ว นั่น ปั๊บ
ก็ไปสั้นที่นะ
ย้ายหม่องนอน แม่เขาชื่อแม่งามตา ลูกแก้วตา แม่งามตา นี่คือชีวิตประจำวัน
เอาขาลูกมา
<laughs> ชีวิตประจำวันของดงทองฟาร์ม
กินหยัง
อยู่นำในคอกควาย เลี้ยงลูกดีจ้ะ เลี้ยงลูกดี แม่งามตานี่เลี้ยงลูกดี ดูแลใส่ใจ น้ำนมก็ดี ลูกออกมาตัวน้อยๆ แต่ว่ามาใหญ่ทั้งนอก ฐานนมใหญ่ อ่างดี แต่ว่าออก เวลาออกโตบ่ใหญ่ดอก คลอดง่ายทุกครั้งเลย แต่เขาสิมาใหญ่ทีหลัง แมงหยังกัดบุ ตกใจอั่นไก่
มดไต
เพราะว่าในคอกควายเฮาเลี้ยงไก่ไว้ถ่าเคลียร์มดเคลียร์แมงไว้ถ่าเคลียร์ตะขาบขี้เข็บเนาะจ้า ก็มีไก่อยู่พร้อม มนกินหยังล่ะลูก โอ้ ชบาแก้ว กลับมาเป็นสาวเลย ไปอยู่โดนหลายกลับมาเป็นสาวเลย
หมุน
ทุกตัวสมาชิกของดงทองฟาร์มจ้า
หมุนหมอนก็ได้ เอา
อ้วนท้วนสมบูรณ์เพราะเฮาดูแลดี
เอา
หญ้าก็ปลูกให้กิน ถ้าหญ้าอยู่นี่กินบ่ทัน
หมุนซะ เอา
เอาหมุนหมอนแล้วทั้งนี่
หมุนเองเอา
ถ้าหญ้ากินบ่ทันก็ไปหาตัดทั้งนอกมาให้
พุ่นล่ะ
ญาติหมอนพ่อ
หมอนน่ะ
ญาตินอนหมุนหมอนพ่อ แหย่พ่อออกแล้วเจ้าของหมุนหมอน ญาตินอนเลยน้ำว้าว่า ขอน้ำว้านอนหน่อยค่ะพ่อ ถ่ายทำให้เบิ่งจ้า ชีวิตดงทองฟาร์ม ยามมื้อแลง ยามมื้อคืน
คือบ่มีพ่อ คือเบิ่งให้อยู่
เลี้ยงดูเลี้ยงฮัก ใส่ใจ
อิหยังน่ะฮะ
อิหยังกัดเขาบู
หอยคัดกัดติ ฮะ
มีแนวกัดแล้วฟ้องพ่อบอกพ่อ
อ๋อ เกาให้แล้ว เกาให้แล้ว
ได้ใส่บักกะดิ่งงามทุกตัว
เกาให้แล้วลูก
เอฟซีจากลำปางซื้อมาฝากจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า ถ่ายทอดการนั่น ความเป็นอยู่ของ
เอาหอม
ฟาร์มเฮาให้เบิ่งเนาะจ้า ยามมื้อแลง ถ่ายทำให้เบิ่ง หยอกลูกหยอกเต้า หยอก หยอกกันซุมื้อ อยู่นำกันจั่งซี้เป็นประจำจ้า
เอา เสียงหยัง
<laughs> ขอบคุณเอฟซีทุกคนเด้อจ้า ที่เมตตาเบิ่งให้ คลิปยาวเบิ่งให้น้องน้ำว้า ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งบ่ข้ามโฆษณาเนาะจ้า เป็นรายได้เล็กๆ น้อยๆ พอมาซื้อหัวอาหารให้เด็กๆ เนาะจ้า ขอบคุณทุกคนเด้อจ้า ที่ให้กำลังใจตลอดมาเสมอมา แล้วก็คอยเบิ่งคลิปให้น้องเนาะจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า
จ้าลูก ไปไป
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไป